สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการโยคะไดเจสนะคะ กับวีรนุชวันนี้วีรนุชจะมาแนะนำท่าโยคะ ยากขึ้นมานิดนึงนะคะ ระดับที่ 1.1 <laughs> ยากกว่า 1.0 มานิดนึงนะคะ ก็เป็นท่าที่ให้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะ นั่นก็คือท่าคันไถ HalaSana หรือว่า Plow Pose นั่นเองนะคะ เดี๋ยววีรนุชจะสาธิตให้ดู 2 แบบนะคะ แบบมาตรฐานแล้วก็แบบง่าย ให้ชมหลังจากนั้นแล้วค่อยไปพูดถึงประโยชน์ของท่าแล้วก็คำเตือนคำแนะนำกันนะคะ ว่าแล้วก็เข้าท่านะคะ นอนราบหลังลงกับพื้นก่อนในการนอนเหมือนกับทุกๆท่าที่ต้องนอนนะคะนอนหลังแบบนอนราบหลังแบบนี้ก็คือให้หลังราบไปกับพื้นทุกส่วนเลยนะคะ หลังล่างด้วยเหยียดขาออกไปให้ตรงก่อนนะคะ วางมือข้างลำตัว หัวไหล่ห่างใบหูนะคะท่านี้ระวังดีๆ คือต้นคอกับกระดูกสันหลังนะคะ ไม่ให้น้ำหนักลงที่คอให้ลงที่หัวไหล่นะคะ กระดูกสันหลังพยายามรักษาให้ตรงโดยการ engage กล้ามเนื้อแกนกลางเข้าช่วยเนาะ เข้าท่าปกติก่อนนะคะ เวลาที่จะเข้าท่าเอามือดันพื้นนะคะ ดันพื้นแล้วค่อยๆยกขาขึ้นเป็นรูปตัว L ก่อน เสร็จแล้วยกก้นขึ้นนะคะ ยกก้นเสร็จแล้ว หากใครนะคะไม่มั่นใจอยากจะจัดน้ำหนักที่หัวไหล่ก่อน เอามือมาประคองด้านหลังได้นะคะ ประคองด้านหลังหรือไม่ประคองก็ได้ ถ้าแข็งแรงมากไม่ต้องประคองเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำหนักไว้ที่หัวไหล่สันหลังให้ตรง เสร็จแล้วค่อยๆลดปลายเท้าทั้งสองนะคะ มาวางที่พื้นเหนือศีรษะ ขาตรง หลังตรง น้ำหนักลงที่หัวไหล่ไม่ลงที่คอนะคะ ใครจะวางมือหรือยกมือ ก็แล้วแต่ระดับความ advance ของผู้ที่เข้าท่านะคะ อันนี้เป็นท่าปกติมาตรฐานของท่าคันไถนะคะ หลังตรงตลอดเวลาด้วยนะคะ น้ำหนักไม่ลงที่คอ ไม่หันคอซ้าย ไม่หันคอขวานะคะ ตอนนี้ปลายเท้าของเราที่จริงแล้วเบามากนะคะ ไม่ได้ให้น้ำหนักลงที่ปลายเท้าเลย เพียงแค่ใช้ปลายเท้าเป็นตัวพยุง แตะเบาๆแค่นั้นเอง ขาออกจากท่านะคะ ยกก้นขึ้น ขาตรง แล้วค่อยๆวางหลังลงทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนจนถึงก้นนะคะแล้วค่อยวางขาลงจะวางราบลงแบบนี้เลยหรือว่างอเข่าแล้ววางลงไปก็ได้ถ้าแก้ก็คือท่าปลานะคะแต่ว่าวันนี้วีรนุชจะไม่ทำท่าปลาให้ดูนะคะแล้วเราจะไป option ง่ายกันต่อเลยนะคะ option ง่ายสำหรับบุคคลที่กล้ามเนื้อแกนกลางยังไม่แข็งแรงดีพอนะคะหรือว่า hamstring ยังเหยียดไม่ดีพอก็งอหัวเข่าขึ้นก่อนเลยนะคะงอเสร็จแล้ว ผลัก <laughs> เหมือนเดิมนะคะน้ำหนักลงที่หัวไหล่นะคะไม่ลงที่ต้นคอถึงแม้จะเป็นเวอร์ชั่นง่าย เสร็จแล้วนะคะผลักก้นขึ้นครึ่งทางก่อน เสร็จแล้วเอาหัวเข่ามาแตะหน้าผากนะคะแล้วค่อยๆเหยียดขาออกไปให้หัวเข่ายังแตะหน้าผากอยู่ก็ได้นะคะให้หลังตรงจัดน้ำหนักให้ลงที่หัวไหล่ พอเรารู้สึกว่า เราสามารถที่จะ ยืดขาได้แล้วลองทำดูนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ ก็ให้งอหัวเข่าไว้ก่อนสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะเหยียดขาให้ได้แต่ขายังลอยนะคะ เอาบล็อกเอาหนังสือหนาๆมารองจะได้ วาง เท้าลอยจากพื้นขึ้นมาได้หรือไม่เช่นนั้นนะคะก็ทำใกล้กำแพงเลยเอาขาถีบกำแพงนะคะ เวลาที่เราจะออกจากท่านี้ในรูปแบบ alternative นะคะหัวเข่าติดหน้าผากก่อนแล้วค่อยๆลดหลัง ลงที่พื้น วางราบลงไป ขาขึ้นนะคะกลิ้งไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนผลักลำตัวลุกขึ้นนั่ง โอเคนะคะ นั่นก็เป็นการเข้าท่าคันไถ <laughs> ทั้งแบบมาตรฐานแล้วก็แบบง่ายนะคะแบบที่ทำให้เราสามารถเข้าท่าคันไถได้ง่ายขึ้นก็เป็นมาตรฐานแบบยากกับแบบง่ายนะคะมาถึงประโยชน์กันบ้างนะคะเมื่อสักครู่จะเห็นแล้วว่าท่านี้นะคะ ได้ใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่ กล้ามเนื้อแกนกลางด้วยเช่นกันนะคะกล้ามเนื้อหลังช่วยด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณที่กล่าวมาข้างต้นเป็นการเปิดนะคะ เหยียดแล้วก็เปิดช่วงหัวไหล่นะคะช่วงหน้าอกช่วง เส้นหลังเส้นแฮมสตริงด้วยนะคะได้ใช้การเหยียดเส้นก้นเส้นแฮมสตริงนอกจากนั้นยังเป็นท่าที่ช่วย ปรับสมดุลให้ต่อมไทรอยด์ได้นะคะแล้วก็เป็นท่าที่บริหารกล้ามเนื้อแกนกลางนะคะบริหารอวัยวะที่อยู่ใต้ช่องท้องช่วงท้องของเราได้ด้วยนะคะสำหรับท่านี้ประโยชน์อีกอันนึงนะคะก็คือช่วยซึ่งมีความสืบเนื่องกันกับต่อมไทรอยด์นะคะก็ผ่อนคลายนั่นเองสำหรับใครที่เครียดนะคะทำท่าที่ศีรษะแล้วก็หัวใจอยู่ต่ำกว่าสะโพกกว่าก้นนะคะจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้อย่างมหัศจรรย์ที่จริงน่าจะมีทางวิทยาศาสตร์อธิบายนะคะคงไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์แบบแมจิกเกินไปนะคะก็เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์เรื่องของการทำงานการไหลเวียนการผ่อนคลายอวัยวะหรือว่าต่อมต่างๆผ่อนคลายทำงานช้าลงทำงานเร็วขึ้นหรือมีความสมดุลมากขึ้นทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้นั่นเองนะคะสำหรับข้อควรระวังคือบุคคลที่มีปัญหาคอนะคะเพราะว่า อาจจะมีบางช่วงบางครั้งน้ำหนักไปลงที่กระดูกปุ่มหลังคอนะคะแต่ที่จริงแล้ว ก็ไม่ควรให้ลงที่กระดูกคอเลยเด็ดขาดให้ลงที่หัวไหล่นะคะที่สะบักด้านหลังที่ไหล่ด้านหลัง บุคคลที่มีปัญหาคอไม่ควรทำเพราะอาจจะทำให้ปัญหานั้นแย่ลงหรือแย่ขึ้น แย่ลง นะคะแย่ลงได้แล้วก็บุคคลที่มีปัญหากระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะหมอนรองกระดูกไม่ควรทำเพราะท่านี้หากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะแกนกลางก็ไม่แข็งแรงด้วยนะคะพอทำแล้วยิ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงที่จะไปสร้างปัญหาทับซ้อนหรือเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะคะ ก็เลยหนึ่ง ถ้าจะทำควรไม่มีปัญหาต้นคอควรมีแกนกลางที่แข็งแรงหากมีปัญหาเจ็บหลังเรื้อรังอยู่แล้วนะคะมีปัญหาเจ็บหลังมีปัญหาคล้ายๆแบบนี้แต่ไม่ใช่กระดูกสันหลังหักอะไรประมาณนั้นนะอันนั้นคือไม่ควรทำเลยเด็ดขาดหรือว่าบุคคลที่ มีปัญหาแต่ อยากทำนะคะควรปรึกษากับ นักกายภาพบำบัดหรือว่าแพทย์ที่ดูแลไข้ก่อนด้วยว่าจะทำได้หรือไม่ให้ช่วยประเมินก่อนนะคะว่า ในสภาวะนี้เราสามารถทำได้หรือไม่แต่หลักๆเลยก็คือเตือนนะคะบุคคลที่มีปัญหาต้นคอกระดูกต้นคอกระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกไม่ควรทำนะคะ แล้วก็บุคคลที่มีปัญหา ภาวะความดันนะคะความดันผิดปกติไม่ว่าจะสูงหรือต่ำนะคะปัญหาโรคหัวใจภูมิแพ้นอนไม่หลับไมเกรนนะคะปวดหัวอาเจียนท้องเสียไม่ควรทำเพราะว่าอยู่ในท่าที่ต้องอาศัยการกดหน้าท้องเกร็งท้องแล้วก็หัวใจอยู่ต่ำกว่าช่องท้องนะคะอาจจะก่อให้เกิด ปัญหาได้นั่นเอง บุคคลทั่วไปก็ทำได้ด้วยความระมัดระวังนะคะ evaluate หรือว่าประเมินนะคะศักยภาพของกล้ามเนื้อและก็ร่างกายของเรา หากเรายังไม่สามารถขาตรงได้ขางอก่อน หาตัวช่วยนะคะ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ กระดูกสันหลังต้องมาก่อนเสมอด้วยนะคะ เราจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากท่าโยคะที่เราเข้าหรือว่าทำนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะบริหารกล้ามเนื้อเพื่อช่วยพยุง ไปด้วยในตัวทุกๆครั้งนะคะ อย่าลืมต้อง engage กล้ามเนื้อช่วยไม่เช่นนั้นแล้วนะคะ ตัวอ่อนแต่ว่า กระดูกอาจจะพังก็ได้นะคะ ต้องให้กล้ามเนื้อเป็นตัวช่วยพยุงเราเราจะได้เข้าท่าได้มั่นคง แล้วก็ได้รับประโยชน์อย่างที่กล่าวมานั่นเองนะคะ วันนี้โยคะไดเจสในท่าคันไถกับวีรนุชก็ต้องขอกราบลาไปแล้วนะคะ หากใครมีคำแนะนำติชมอันใดนะคะ หรือว่าวีรนุชมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องอยู่ที่ผิดพลาดแล้วต้องการที่จะส่งข้อความความคิดเห็นเข้ามา เพื่อให้วีรนุชช่วยแก้ไขตรงนี้ปรับปรุงตรงนั้น หรือว่าให้บุคคลทั่วๆไปได้รับความเข้าใจที่ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้น สามารถใส่ความคิดเห็นเข้ามาในช่องความคิดเห็นได้นะคะ วีรนุชยินดีรับฟังเสมอ วันนี้ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านแล้วนะคะ หวังว่าจะแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจโดยแท้จริงนะคะ ไม่ว่าจะออกกำลังกายชนิดไหนก็แล้วแต่นะคะ โยคะก็ benefit ให้กับการเล่นกำลังกายชนิดอื่น การออกกำลังกายชนิดอื่นก็ benefit ให้กับโยคะด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้กราบลาจริงๆแล้ว แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน volume หน้านะคะ สวัสดีค่ะ